สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีหรี่ไฟหน้าจอนะครับ หรือปิดไฟหน้าจอของ ICOM ไอ ซี สองพันสอง เอช นะครับ สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม นะครับ ตระกูล ICOM Mobile นะครับทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันอ่ะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มวิธี ปิดไฟหน้าจอหรือหรี่ไฟหน้าจอพร้อมกันนะครับ ให้กดตัวนี้นะครับตัวเซตนี่ครับกดไปหนึ่งทีนะครับ เข้าโหมดเมนูนะครับ กดไปหนึ่งทีนะครับ ปุ๊บอ่านะครับ ทีนี้ ให้เราเลือกนะครับ ไปคำว่า dim นะครับ dim นะครับอ่ะกดไล่นะครับ กดเซตนะครับไล่ไปนะครับ อ่าไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอคำว่า dim นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า อ่ามาอันนี้มันอยู่ที่ระดับ สี่ เห็นไหมครับ ทั้งหมดมันอยู่อ่าทั้งหมดอ่าสี่ระดับนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะให้มันหรี่ลงก็ปรับ อ่า dial ตัวนี้นะครับหมุนมาทางซ้ายเห็นไหมครับมันก็จะเริ่มหรี่ลงเห็นไหมครับสอง หนึ่งเห็นไหมครับถ้าหนึ่งก็คือปิดเลยเห็นไหมครับปิดไฟหน้าจอเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะสะดวกสบายนะครับเวลาท่าน ขับรถนะครับเครื่องติดไว้ในรถนะครับ เวลาท่านมองมามันจะแยงตานะครับให้ท่านหรี่เอานะครับหรี่เอานะครับ หรือถ้าแบบสว่างก็เบอร์สี่นะครับ ถ้าจะหรี่ก็เลือกตามระดับสายตาท่านนะครับ แต่ถ้าท่านชอบปิดให้ท่านเป็นเบอร์หนึ่งนะครับอ่ะแค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วก็กด ตัว V Megahertz ออกมาครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันก็เรียบร้อยนะครับวิธี หรี่ไฟหน้าจอหรือปิดไฟหน้าจอ มันก็ไม่ยากนะครับครับทั้ง สาม รุ่นทำเหมือนกันนะครับ สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม นะครับทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกัน ครับสำหรับท่านใดที่จะให้รีวิวเครื่องตัวอื่นนะครับ ให้ท่านทักแชทมานะครับ ถ้ามีเครื่องอยู่ผมก็จะรีวิวให้ชมเลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ขอติดไว้ก่อนนะครับมีเครื่องมาก็จะรีวิวให้ชมนะครับ ครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ